สูตรทำโกโก้ร้อนค่ะ ใส่ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำร้อน 2 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำร้อน 2 ออนซ์ และคนผงโกโก้ให้ละลาย ใส่นมผสม 1 ออนซ์ ชอบหวานมากหวานน้อย ปรับความหวานตามชอบได้เลยค่ะ สตีมนมสดให้ร้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โกโก้ร้อน 2 แก้ว ดื่มแล้วอร่อยค่ะ